สวัสดีครับพี่น้องมาได้กินข้าวด้วยครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ทุกคนครับมากินข้าวครับตำแตงเลยพี่น้องมื้อนี้ส้มตำสู้มือครับพี่น้องอันนี้ผักกินกับเด้อพี่น้องเด้อ ผักกินกับครับมีตำแตงมีต้ม มื้อนี้เปลี่ยนแต่เป็นต้มมื้อนี้ครับ ต้มยำกุ้งปลาหมึกนะครับนะ ต้มยำกุ้งปลาหมึกแล้วก็มีกะเพราหมูกรอบอีกแล้วพี่น้อง กะเพราหมูกรอบครับ แล้วก็ทอดมันกุ้งนะครับ นี่กับข้าวห้องทำนี้ครับมื้อนี้พี่น้อง มามาครับพี่น้อง เอฟ ซี มามามา กินนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสวัสดีมากินข้าวครับพี่น้องนี่มามา กินแล้วยัง กินข้าวครับนี่ มามาพี่น้องมามามาครับ มื้อนี้ทายบ่หลายดอกพี่น้อง หิวข้าวแห้ง บ่เป็นอันทายเลยนี่ กินข้าวตอนเช้าเด้อครับเด้อ กินข้าวตอนเช้าเด้อครับเนี่ย เฮ็ดกับข้าวตั้งแต่เช้าพู้นครับ ตำแตงครับตำแตงตำส้มตำมีซุมื้อพี่น้อง อืม ข้าวหมูกรอบพี่น้อง ข้าวหมูกรอบนะครับ เฮ็ดเองนะครับเด้อ ทอดเองผัดเอง อืม อืม อืมต้มยำกุ้งนะครับ กุ้งปลาหมึก อืม อืม ครับ อืม กล้องไม่ค่อยเนียงไม่ค่อยนิ่งนะครับเนี่ย ถ่ายมื้อนึงกินมื้อนึงครับ ครับเขามามาพี่น้อง เอฟ ซี ครับจุบูทุกคนนะครับเด้อกินน้ำกันครับ กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง ต้มยำครับ
เจอหนวดเอามาให้หน่อยนะ
นี่มีแต่หนวดนะครับมาดิ เจอหัวกุ้งมาให้หน่อยนะ
อืม
ครับครับ วันนี้ก็จบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับพี่น้องเนี่ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อสุภูทุกคนครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องครับ ขอเบิ่งขอส้มน้ำครับพี่น้อง ฝากส่องดัชชี่นะครับดัชชี่ชาแนลนะครับส่องหน่อยๆนะครับฝากน้ำในพี่น้องสู้ผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ